สวัสดีค่ะ โหรส่วนตัวค่ะ กลับมาพบกับคำพยากรณ์แบบสรุปเน้นๆของชาวราศีพิจิกกันค่ะ ประจำเดือนกุมภาพันธ์ 2564 ผู้ที่เกิดในช่วงวันที่ 16 พฤศจิกายน ถึง 15 ธันวาคม ขอบคุณมากๆนะคะที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ มาเริ่มกันเลยค่ะ ของชาวพิจิกจะเป็นยังไงกันบ้างค่ะ เดือนแห่งการงาน การเงิน ความรัก ทิศทางปรับตัวดีขึ้นทุกๆด้านค่ะ เซนส์แรงนะคะ เดือนนี้ใช้เซนส์นำทางให้ไปสู่ความสำเร็จค่ะ มาเริ่มกันที่การงานค่ะ กุมภาพันธ์นี้จะเป็นเดือนที่ดีที่สุดของชาวราศีพิจิกค่ะ ทั้งเรื่องของงานของเงินและก็ความรักนะคะ ถึงแม้ว่าจะอยู่ในช่วงปักหลังของเดือนแล้วก็ตามนะคะ ในการเปลี่ยนแปลงในครั้งนี้ ส่งผลไปในทิศทางที่ดีมากๆค่ะ ความรักความใคร่เองก็ส่งผลดีและดีขึ้นเรื่อยๆนะคะ ช่วงปักแรกของเดือนนะคะ การงานสังคม การติดต่อการเจรจา การเดินทางไปไปมามา การทำงานเป็นหมู่คณะตั้งแต่2คนขึ้นไปนะคะ ในช่วงต้นเดือนค่อนข้างจะเยอะมากค่ะงานที่รวมไปถึงกิจกรรมต่างๆด้วยนะคะ ที่ทำให้เราได้เข้าไปแก้ไขจัดการอยู่หลายๆเรื่องหลายๆหน้าที่อยู่นะคะ งานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคุณเองโดยตรง หรือเกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับคนอื่น แต่ต้องเข้าไปรับผิดชอบช่วยนะคะ เข้าไปจัดการแทน ร่วมด้วยช่วยกันค่ะ ช่วยเหลือซึ่งกันและกัน วุ่นวายจนเหนื่อยใจเลยล่ะค่ะ เหนื่อยหน่ายหัวใจจริงๆนะคะ บางหน้าที่ไม่ใช่เกี่ยวกับเราเลยค่ะ เกี่ยวกับเขาโดยตรง เราก็ต้องเข้าไปช่วยค่ะ บางครั้งอยากจะหาอะไรทำใหม่ๆบ้าง เบื่อหน่ายเหลือเกินค่ะ ลากมาหลายปีแล้ว เหน็ดเหนื่อยเหลือเกินนะคะ ชาวพิจิกบอก ทิศทางจากนี้ไปจะมีในใจชาวพิจิกไว้แล้วค่ะ คุณเก่งนะคะ เก่งทุกๆด้าน รู้ทุกๆอย่างอยู่แล้วค่ะ วางแผนไว้ในหัวเรียบร้อยแล้ว อยากจะทำอะไรไปทางไหนความรู้สึกนำทางค่ะ เซนส์แรงมากค่ะ ทำเองเลยค่ะ ทำแล้วดี ทำแล้วได้ ทำแล้วโอเค นั่นคือคุณมาถูกทางแล้วค่ะ ชาวพิจิก ถ้ามีความรู้สึกมืดมน เป็นกังวลใจให้เราคิดและไต่ตองให้ดีก่อนจะทำนะคะ ลองเอาไปสังเกตดูค่ะ มีสถานการณ์หรือเรื่องราวมากระตุ้นให้เราฉุกคิดอยู่เรื่อยๆล่ะค่ะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงโยกย้ายสังคมใหม่ๆ จากสังคมเดิมๆ คุณจะมีการขยับขยายเอง หรือไม่ก็คนรอบข้างตัวคุณนั่นแหละค่ะ ที่มีการขยับขยายเปลี่ยนแปลง โยกย้ายถ่ายเท ลองเอาไปสังเกตดูนะคะ ช่วงวันที่ 11 12 13 กลางๆเดือนนะคะ มีเกณฑ์การเปลี่ยนแปลงใหม่ๆอยู่นะคะ แบบไม่เหมือนเดิม เปลี่ยนแปลงไปในทางทิศทางใหม่ๆนะคะ ทั้งเรื่องหน้าที่ เรื่องสถานที่ เปลี่ยนแปลงอะไรบางสิ่งบางอย่างอยู่ค่ะ ปักกลางของเดือนแล้วนะคะ เกิดความอึดอัดใจในสิ่งที่เป็นอยู่ค่ะ มีเรื่องจอแจจุกจิกในใจในที่ทำงานและก็ในครอบครัว ดูเหมือนว่าคุณจะต้องเป็นผู้เสียสละตัวคุณเองนั่นแหละค่ะ ช่วยเหลือเขา เข้าไปรับผิดชอบงานของคนอื่นแทนนะคะ โดยเฉพาะคนใกล้ตัวคนในบ้านนี่แหละค่ะ เพื่อนร่วมงาน งานนั้นจะต้องทำกันเป็นทีมนะคะ เป็นกลุ่มด้วยค่ะอาจจะเป็นงานที่เกี่ยวข้องเกี่ยวพันกับวงศาคณาญาติด้วยค่ะ หรือทำเป็นกลุ่มร่วมกันทำค่ะ สร้างหลักปักฐานเกิดขึ้นนะคะ จากจุดนี้ไปค่ะ ช่วงต้นเดือนคุณเสียสละมาเยอะ ปักหลังของเดือนจะได้รับความช่วยเหลืออุปถัมภ์จากคนในบ้าน คนใกล้ตัว บริวาร เพื่อนร่วมงาน กลับมาช่วยเหลือด้วยใจแทนแล้วนะคะ ได้เป็นอย่างดีค่ะกลางๆเดือนการงานอาจมีความคิดมากอยู่สักนิดนึงนะคะ ยึดถือตามความรู้สึกเดิมๆที่เราตั้งมั่นเอาไว้ค่ะ ไปปลายเดือนช่วง 23-28 สิ้นเดือนเลยนะคะ มีความชื่นมื่นเกิดขึ้นกับคุณค่ะ มีความยินดีปรีดาอะไรสักอย่างหนึ่งเกิดขึ้นในครอบครัวค่ะ ในส่วนของงานก็เช่นกันนะคะ ที่เคยแบกรับภาระหน้าที่ที่หนักอึ้งก็จะมีคนเข้ามาช่วยเหลือเกื้อกูลให้เบาบางลงค่ะ ใครที่จะเปลี่ยนงานย้ายงาน จะมีการติดต่อประสานงานเข้ามาแล้วนะคะ ในช่วงนี้แล้วนะคะ ทิศทางโดยรวมนั้นจะมีแสงประกายอยู่ในช่วงนี้เลยค่ะ มีนาคมเมษายนไม่ต้องพูดถึงค่ะ ดีสุดๆเลยค่ะ มาต่อกันที่การเงินกันค่ะ ปักแรกของเดือนนะคะ การเงินมีความกังวลใจในเรื่องของหนี้สิน และความเป็นอยู่ในครอบครัวด้วยนะคะ การใช้จ่ายภายในครอบครัวก็ยังเป็นไปได้ดีอยู่ คล่องมืออยู่ค่ะ ส่วนเรื่องรายรับที่เข้ามาจ็อบงานเสริมก็ล้วนแต่เข้ามาได้เป็นเม็ดเงินเป็นรายได้รายรับให้กับชาวพิจิกอยู่เรื่อยๆได้ดีอยู่ค่ะ กลางๆเดือนจะมีความฝืดๆอยู่นะคะ กับปัญหาค่าใช้จ่าย มีติดๆขัดๆอยู่ณจังหวะนี้นะคะ แต่ว่ากระแสทางการเงินยังคงไหลได้เรื่อยๆอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะติดขัดอยู่ก็จริง ก็ยังมีช่องทางเลือกให้เราได้ต่อเติมเส้นทางการเงินต่อไปได้ดีอยู่ค่ะ ไปปลายเดือนการเงินถือว่าดีมากๆค่ะ มีโอกาสได้โชคได้ลาภจากผู้หลักผู้ใหญ่จากทรัพย์สิน อสังหาริมทรัพย์ เงินเก่าเงินเก็บ เงินตกเบิกพวกนี้ล่ะค่ะ จะนำมาซึ่งรายได้เป็นแหล่งทำงานทำเงินใหม่ๆนะคะ ที่ไม่เคยมีมาก่อนก็มีมาด้วยค่ะ มาจากช่องทางแปลกๆโดยที่เราไม่คาดคิดคาดการไว้ก่อนล่วงหน้าเลยนะคะ เข้ามาบ่อยๆขึ้นค่ะ ภาพรวมการเงินเดือนนี้นะคะ ขยับตัวดีขึ้นมากกว่าช่วงที่ผ่านมาแน่นอนค่ะ จะสามารถหาเงินได้ตั้งแต่ต้นๆเดือนเลยนะคะ ด้วยงานที่คุณทำอยู่นั่นแหละค่ะ จะทำให้เงินไหลเข้ากระเป๋าได้แบบง่ายๆ ไม่ขาดสายเลยนะคะ ช่วงที่ต้องเตือนวันที่1ถึง10 กุมภาพันธ์นะคะ ให้ระมัดระวังการเสียเงินทุกกรณีที่เกี่ยวกับการทำเอกสารการเงิน การลงนามข้อผูกมัดนะคะ แม้แต่การหยิบยืมเงินจากญาติมิตรสหายเพื่อนฝูง ก็รวมอยู่ในนั้นด้วยนะคะ เหตุการณ์นี้จะทำให้คุณทุกข์ใจแน่นอนค่ะ มาต่อกันที่ความรักค่ะ คนมีคู่มีแฟนแล้วนะคะ เรื่องของความรักก็มีเรื่องที่ต้องเตือนกันอยู่ค่ะ คนมีคู่อยู่แล้วนะคะ ควบคุมจิตใจตัวเองให้มากๆเลยนะคะ สุดๆเลยค่ะ โดยเฉพาะคู่ที่ห่างไกลกันหรือทำงานคนละที่กันนะคะ อยู่ต่างถิ่นต่างแดนกัน หัวใจจะอ่อนไหวง่ายนะคะ จะได้ไปรู้จักหรือสานสัมพันธ์กับใครสักคนหนึ่งบางคนอยู่นะคะ ค่อนข้างจะถูกอกถูกใจตรงสเปคคุณอยู่ค่ะ ความสัมพันธ์จะเกิดขึ้นกับการทำงานร่วมกันมาก่อน หรือไม่ก็ได้พบได้เจอกันมาก่อนค่ะ หรือคนเก่าๆจะหวนกลับคืนมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ แนะนำเลยค่ะ ให้หลีกหนีหลีกเลี่ยงทุกกรณีเลยนะคะ เส้นแดงผ่าแปดเลยค่ะ มีใจสั่นๆ ใจอ่อนไหวนะคะ ถ่านไฟเก่าจะคุกรุ่นขึ้นมาอีกครั้งหนึ่งนะคะ กลับมาพร้อมกับความวุ่นวายค่ะ จุกจิกจอแจปวดหัวปวดใจอย่างแน่นอนค่ะ ยิ่งคนที่มีคู่อยู่แล้วนะคะ ขอเตือนไว้เลยค่ะ ถ้าคนปัจจุบันรู้มีเคอร์ฟิวแน่นอนนะคะ ความสัมพันธ์เปลี่ยน ความสัมพันธ์รุ่มๆดอนๆแน่นอนค่ะ ส่งผลต่อครอบครัวแน่นอนนะคะ ดูๆแล้วเดือนนี้ความสัมพันธ์ดีกว่าช่วงที่ผ่านมามากเลยนะคะ ดูแลรักษากันให้ดีๆค่ะ ปลายเดือนมีโอกาสได้รับของขวัญสุดพิเศษจากคู่ครองนะคะ หรืออะไรบางสิ่งบางอย่างจากคู่ครองด้วยนะคะ รู้แต่ว่าดีต่อใจมากเลยค่ะ มาต่อกันที่คนโสดค่ะ คนโสดคะช่วงนี้ด้วยสถานการณ์ปัจจุบัน การที่จะนำใครสักคนเข้ามาในใจในชีวิตนั้น ต้องได้รับผิดชอบใครสักคนนั้น จะเป็นปัญหามากกว่าค่ะ บางทีคนใหม่ๆเข้ามามีความสัมพันธ์ มีลักษณะแบบเราสามคนนะคะ รักสามเศร้าเราสามคนอะไรประมาณนี้นะคะ หากจะคบหาดูใจกันจริงๆ ค่อยๆคบหาดูใจกันดีกว่าค่ะ อย่าเพิ่งรุกนะคะ รุกมากเจ็บมากนะคะ ไม่ต้องเปิดเผยค่ะ ให้ศึกษาดูใจกันไปก่อนค่ะ ให้นานๆก่อนนะคะ มาต่อกันที่สุขภาพกันค่ะ ด้านสุขภาพช่วงต้นๆจนถึงกลางๆเดือน ไม่มีอะไรน่าเป็นห่วงนะคะ ร่างกายถือว่าแข็งแรงดีอยู่ค่ะ แต่ก็มีเรื่องเครียดปวดหัวเข้ามาค่ะ มีเรื่องเข้ามาให้ตัดสินใจอยู่ค่ะ ทั้งเรื่องงาน เรื่องคน เรื่องเงิน อย่าหักโหมมากนะคะ พักผ่อนให้เพียงพอค่ะ ไม่น่าห่วงกังวลใจอะไรหรอกนะคะ อุบัติเหตุไม่มีเกณฑ์อะไรค่ะ มาสรุปประเด็นกันค่ะ เดือนนี้โดยรวมแล้วทิศทางพัฒนาไปในทางที่ดีมากค่ะ ก็มีแต่เรื่องกิ๊กกักคบซ้อนนี่แหละค่ะ ดูแลใจตัวเองด้วยนะคะ ดูดีๆค่ะ เลี่ยงได้ให้เลี่ยงนะคะ จะสบายหูสบายกระเป๋า เซนส์แรงนะคะ เดือนนี้ทำตามที่เซนส์นำทางค่ะ มีรางมาบอกว่าเป็นยังไงก็ทำแบบนั้นค่ะ การช่วยเหลือคนอื่นโดยไม่หวังผลตอบแทนถือว่าสร้างบุญบารมีนะคะ กับเพื่อนร่วมงานอย่าโวยวายนะคะ อย่าบ่นค่ะ อดทน ช่วยเหลือเกื้อกูลเขาไปค่ะ พอไปปลายเดือนเขาเหล่านั้นจะกลับมาส่งผลบุญช่วยเหลือเกื้อกูลคุณแทนนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่เข้ามารับฟัง ฝากทุกๆคนช่วยกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ เป็นกำลังใจให้กันด้วยค่ะ และทั้งหมดนี้ก็คือของชาวราศีพิจิก ที่ช่องโหรส่วนตัวได้หยิบยกประเด็นขึ้นมา เพื่อเตือนให้ระมัดระวังและก็วางแผนกันล่วงหน้าค่ะ ขอให้ผู้ฟังมีความสุข สมปรารถนาทุกประการค่ะ ดูแลสุขภาพกันด้วยนะคะ ช่วงนี้ก็ยังมีโควิดอยู่นะคะ ถึงแม้ว่าจะมีวัคซีนแล้ว แต่เราเวลาออกไปไหนเราก็ต้องปิดแมสล้างไม้ล้างมือด้วยนะคะ เป็นห่วงนะคะ ดูแลตัวเองดีๆค่ะ โหรส่วนตัวจากคุณความสุขค่ะ แล้วเรามาเจอกันใหม่ใน EP ต่อไปกันนะคะ บ๊ายบายค่ะทุกๆคน สวัสดีค่ะ